สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะนำรถแมคโครนะคะเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าคลอง ยี่สิบเก้า นะคะ และกมที่ สี่สิบเก้า นะคะ ห่างจากถนนสี่เลนเส้น สามศูนย์ห้า นะคะ เพียง ห้าร้อยแปดสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเมย์นะคะจะแพนกล้องนะคะให้ทุกท่านนะคะ ชมความคืบหน้านะคะที่เราเคลียร์พื้นที่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศกำลังเคลียร์พื้นที่ของแปลงที่ดินที่เรากำลังจะแบ่งขายนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ของแปลงนี้นะคะจะมีคันกั้นดินด้านหลังแบบนี้นะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ แปลงนู้นนะคะ ขนาดสองไร่นะคะ ไม่สามารถที่จะทำคันกั้นดินเหมือนทางแปลงนี้ได้นะคะ เนื่องจากรถแมคโครไม่สามารถที่จะเข้าไปทำได้นะคะ ที่ดินทุกแปลงนะคะ จะมีลำรางนะคะ ด้านท้ายแปลงอย่างนี้นะคะ ทุกแปลงเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของการเคลียร์พื้นที่นะคะ และความคืบหน้านะคะ วันนี้นะคะน่าจะเคลียร์พื้นที่เสร็จนะคะ ที่ดินมีทั้งหมดสี่ไร่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ จะได้หกแปลงนะคะ ขนาดหนึ่งไร่นะคะ จะมีสองแปลงนะคะ ในในหนึ่งไร่จะมีสระน้ำด้วยนะคะ ส่วน อีกสี่แปลงนะคะ ขนาดสองร้อยตารางวานะคะ หน้ากว้างจะอยู่ที่สิบห้าเมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ ไปถึงคันกั้นดินด้านหลังนะคะ ห้าสิบเมตรนะคะ ถ้า ความลึกถึง ถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณสามสิบแปดเมตรนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ของการเคลียร์พื้นที่นะคะ ของที่ดินแบ่งขายนะคะ อยู่ห่างจากถนนเส้นสามศูนย์ห้านะคะ ถนนสี่เลนของรังสิตนครนายกนะคะ ถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะห้าร้อยแปดสิบเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดิน แบบนี้นะคะถือว่าหายากมากๆนะคะ ที่อยู่ใกล้กับถนนเส้นหลักนะคะ แล้วก็การพัฒนานะคะไม่ยากเลยนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยแนวสวนเกษตรนะคะ ในการรดน้ำต้นไม้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราจะล้อมรั้วให้ด้วยนะคะ เป็นรั้วลวดหนามนะคะกัน ควายและก็กันแพะนะคะ เข้ามาเหยียบในแปลงพื้นที่นะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ เราจะลงต้น ผลไม้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินใกล้ถนนสี่เลนเส้นสามศูนย์ห้านะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ